เอาละครับ ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องเซียนไข่พาตะลุย ประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2566 นะฮะ วันนี้เสาร์หรรษานะฮะ เซียนไข่ก็จะมาให้ทีเด็ดบอลเต็งทัศนะแม่นๆเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนำเอาไปลงทุนกันนะครับ วันนี้ฟุตบอลทำการแข่งขันหลายคู่หลายลีกเลยนะฮะ มีศึกใหญ่ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ในเวลา 19:30 น.นะฮะ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลพบกับเชลซีนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เซียนไข่นะฮะ ได้คัดเน้นๆมาแล้วนะฮะ วันนี้เซียนไข่ขอมองไปในศึกลาลิก้าสเปนนะฮะ ในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะฮะ คู่ระหว่าง แอตเลติโกมาดริดนะฮะ พบกับทางด้านเรอัลบายาโดลิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเซียนไข่พาไปดูสถิติก่อนเลยครับ สถิติของทั้ง2ทีมนะฮะ เอา 5 นัดหลังสุดที่เคยพบกันนะครับ ปี 2019 เป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดชนะไป 1-0 นะครับ ปี 2019 นะฮะ บายาโดลิดเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป 0-0 ปี 2021 แอตมาดริดนะครับ เปิดบ้านชนะบายาโดลิด 1-0 ปี 2020 เช่นกันฮะ แอตเลติโกมาดริดก็ยังชนะบายาโดลิดไปได้ 2-0 นะครับ และปีล่าสุดที่เคยพบกันปี 2021 เป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดเฉือนบายาโดลิดคาถิ่นไป 2-1 นะครับ เอาเป็นว่า 5 แมตช์หลังสุดแอตเลติโกมาดริดชนะไปได้ถึง 4 นะครับ และเสมอไปแค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะฮะ แอตเลติโกมาดริดยังไม่เคยแพ้บายาโดลิดเลยนะครับ เรามาลองดูสถิติ 5 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันต่อเลยครับ เริ่มจากแอตมาดริดนะฮะ ในลีกมีชนะเอลเช่ 2-0 มาเตะบอลถ้วยนะครับ ชนะเลอัลโอเบียโด 2-0 นะครับ กลับมาแข่งในลีก 2 แมตช์มีแพ้ต่อบาร์เซโลนา 1-0 เสมออาเบเลียไป 1-1 และแมตช์ล่าสุดในบอลถ้วย บุกไปชนะเลบันเต้ 2-0 เรามาดูทางด้านบายาโดลิดมั่งฮะ 5 แมตช์หลังสุดบอลถ้วยนะมีถล่มอาเลเนสขับเดอะเกสโซนะฮะ 5-1 เล่นในลีก มีแพ้เรอัลมาดริด 2-0 กลับมาเล่นบอลถ้วยแพ้อาราเบส 1-0 นะ กลับมาแข่งในลีก 2 แมตช์มีแพ้มายองก้า 1-0 แพ้ลาโย 1-0 นะฮะ 5 แมตช์หลังสุดนะฮะ แพ้ไปถึง 4 นะครับ 4 แมตช์แล้วนะฮะ ที่บายาโดลิกสะกดคำว่าชนะไม่เจอนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันต่อเลยครับ เรทราคาคู่นี้นะฮะ โต๊ะเปิดให้ทางด้านแอตมาดริดตอนแรกเป็นต่อ 1 ลูกนะครับ และล่าสุดขยับขึ้นมาเป็นลูกควบลูกครึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม สำหรับความพร้อมวันนี้นะฮะแอตเลติโกมาดริดจะไม่มีกองหลังตัวเก่ง 2 ตัวนะฮะ ที่ติดโทษแบนอย่างสเตฟานซาวิชนะฮะ และตัวเจ็บอย่างโฮเซ่คิมิเนสนะฮะ แล้วกองกลางนะฮะอย่างยานิกกาลาสโกก็ยังเจ็บไม่สามารถลงสนามได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนความพร้อมนะฮะวันนี้ที่แอตมาดริดจะลงสนามก็นำโดยโรดิโกเดอปอนะฮะบาริออส อองตวนกิสมัน อังเดโกริอานะฮะพวกนี้จะได้ลงสนามเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านบายาโดลิกนะฮะความพร้อมวันนี้จะไม่มีกองหลังอย่างเซคิโอเอสคูดูเร่นะฮะและกองกลางอย่างอานูอาตูฮามี่นะฮะที่เจ็บนะฮะไม่สามารถลงสนามได้นะฮะส่วนบายาโดลิกนะฮะจะนำทัพโดยอิบันซานเชสกิเก้เปเรสนะฮะ มอนชูนะฮะ แล้วก็จะมีทางด้านกอนซาโลปาต้าเซคิโอเลออนเคเนดีพวกนี้จะได้ลงสนามหมดนะฮะท่านผู้ชมสำหรับมุมมองบทวิเคราะห์เซียนไข่สำหรับคู่นี้นะฮะ เกมเย่าช่วงหลังๆนี้นะฮะของแอตเลติโกมาดริดนะฮะฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะเก็บชัยได้แค่นัดเดียวตลอด4นัดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมแล้ววันนี้ต้องมาโคจรพบกับทีมท้ายตารางอย่างเรอัลบายาโดลิดนะฮะที่อยู่ทีมโซนท้ายตารางนะฮะถือว่าฟอร์มแย่กว่าแอตเลติโกมาดริดอีกนะฮะท่านผู้ชม แย่จริงๆนะฮะสำหรับบายาโดลิดวันนี้นะฮะ ถามว่า4แมตช์หลังสุดนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะฮะท่านผู้ชม และวันนี้นะฮะเลทเปิดมาให้ลูกควบลูกครึ่งนะฮะ โอกาสชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะฮะมีสูงมากจริงๆนะฮะ วันนี้เซียนไข่ตัดสินใจแล้วนะฮะฟันธงมองเกมไปที่ แอตเลติโกมาดริดฮะเซียนไข่ว่าวันนี้ชนะแน่นอนฮะ ลุ้นเม็ด2กินเงินรับเงินอย่างเดียวนะท่านผู้ชม วันนี้อยู่ทางด้านแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะฮะในราคาลูกควบลูกครึ่งนะฮะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะฮะชอบการวิเคราะห์ของเซียนไข่นะฮะเซียนไข่ขอกดไลค์ให้เซียนไข่ด้วยนะฮะและอย่าลืมกดติดตามเซียนไข่ไว้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดทีเด็ดประจำวันของเซียนไข่แม่นๆนะฮะและเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเซียนไข่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอให้ท่านผู้ชมเข้าตัวไหนก็โดนเข้าตัวไหนก็ถูกนะฮะเฮงๆต้อนรับตรุษจีนกันไปเลยนะครับ หากท่านใดไม่มีที่เชียร์บอลนะฮะเราแนะนำเลยนะฮะปันโชค69นะฮะกระเป๋าเดียวจบทุกค่ายฝากถอนเร็วแน่นอนฮะการันตีเรื่องเงินชัวร์ 100% นะฮะ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการเชียร์บอลของคุณนะฮะ สนใจนะฮะดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ